สวัสดีค่ะ มุ่ยสิพาไป ชมสวนหน่อยของมุ่ยอันนี้มุ่ยเอาฮอซื้อแล้วจ้าเพราะว่าแดดทั้งนอกมันแห้งจ้า เบิ่งแดดทั้งนอกดูจ้าแห้งแห้ง แดดเหลี่ยมๆคือจังแบบหอดย่ามแบบว่าเกี่ยวเขา ทุกคนค่ะมุ่ยจะพาไปเก็บเก็บหมากกระทกรกจ้า อันนี้สวนนี่ต้นหมากกระทกรก ว่าไม่เห็นมันหล่น ว่าสองสามมือก่อนฝนตกเนาะ นี่ อัน เบื้องต้นอันนี้จ้าต้นผักหวาน นะต้นผักหวานอยู่ในใน เนี่ยต้นผักหวานบ่บ่เกิด แต่ว่าต้นนั้น <laughs> ต้นผงชูรสเกิด ตอนแรกมุ่ยเอาต้นผักหวานมาปลูกเนาะจ้ะเอาต้นผักหวานมาปลูกแล้วเอากิ่งกิ่งของอันต้นผงชูรสมาเสียบให้เป็นข้างบัดนี้ ต้นผงชูรสเกิดต้นผักหวานมุ่ยบ่เกิดนี่อาจจะมาเก็บหนึ่งลูก นี่กินมันสุกบ่บ่จ้ะแต่ว่าเหลืองๆอาจจะสุกอยู่ แล้วก็ มันจะเจออีกนี่ นี่หน่วยหนึ่ง สองลูกแล้ว นี่ อีกลูกหนึ่ง จะกินได้บ่บ่จ้าแต่ก็เป็นหนักๆเนาะ สามหมาก ไหนดูซิมีอีกไหม เศร้าถึงงูซะละ ได้สามหมาก เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงแล้วสิลองกินเบิ่งนะจ้าว่ามันกินได้บ่ เป็นหนักๆอยู่ นี่ผลไม้ธรรมชาติ โอ้โห